แซบแซบแซบออกมาแซบ ฆ่าแล้ว พี่แล้ว <laughs> มาฆ่ามังนี้แล้วจะมันแสบฮะบ่ ฮะ ยัง
อย่างมาก
จะอย่างมา เมื่อยอยู่ เมื่อนี้เขาก็อยู่หน้าน้องเติ้ลมาลงไง มาคนเขาตอนห้าก็คนแหลบเตียงขั้นนะ ตัว รถสองคัน ฮะ หน้าน้องเติ้ล อยากเยอะน้องเติ้ล อาหลานั่นลูกอาหลานั่น โห แต่ลงไงรถสองคันเลยเมื่อเช้าวางเช้านี่น้ำมัด แล้วรอบอันนี้ก็แล้วรอบเช้าลงในรอบแรงก็เลยคนหากี่เขาแล้วก็ลงมาเลยลงไง สองคันเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสิปั่นมื้อนี้บ่ลง <coughs> หากัน ในรถนึงนะขึ้นแล้วบ่ลงไงรถนึงมื้อนี้เฮาก็มาสี่คนเลย น้องคุณบ่ได้มานำมาแต่อันน้องบี้แม่น้องมอสพ่อน้องมอสแล้วก็น้องมอสบ่ลงไงมาคนเขา น้องมอสก็เป็นหวัด อันไปติดวัดเป่าวัดนำเขาเจ้าเมื่อคืนนี่ ตัว คนเขา
โคตรเขา
คนเขาแม่น้องมอสก็มาตั้งแต่เช้าพุ่น
ถาม
ฮะ
แม่นบ่บ่หมัด
เด้ฮอดแต่ทางเราตัวนั้นมันบ่ของเฮาตัวทั้งคนนะ ฮะ เด้ฮอดตั้งแต่ตอไม้ได้ไหมเห็นอยู่ตอไม้นะ แล้วก็แล้วก็ตามด้วยนี่ตามคือฮอดทุ แล้วก็ฮอดทางนี้หน้า30กว่าไร่หักมันไร่มีแต่ไร่ยาวบ่ลุงเอ้ย
เลี้ยวเลย บ่เลี้ยวเอาเลี้ยวเอาหักเลยหักคอเลยหักคอเลยก็ได้ จัดจัดจัด เอา พอพอพอ พอพอพอถอยถอย
เอาโซ่เฮียนะแท็กโซ่มันบ่เขาคิงรถบ่ ปิ้นแล้วนะรถไทยนะ เอาขึ้นนะโซ่ลงนะเขาคิงรถได้นะ คนเขาตอนแรงบ่ลุงเอ้ย อ้าว พอน้องเต้นเป็นคนเรียนเขา
ครับโอ้นี่ก็มี ท่านผู้ชมเยอะจัง
มื้อเช้าเนี่ยก็แล้วเกี่ยวเขานี่ก็เกี่ยวเขาก็แล้วตอนแรงแม่นเขาเกี่ยวเขาก็แล้วตอนเช้า อันคนอันมัดเขาก็แล้วตอนเช้า ตัวคนหลายขนาดป้าลุงเอ้ย มัดข้าวมื้อเช้านี่แปดคน
ทางไปกลัว ควบคุมไม่ไหว
มื้อแลงฝนสิมาแล้วแม่น้องมอสว่า มันบ่ตกดอกแม่ ข้อยว่าได๋ ฝนน่ะบ่ตกดอก บ่ตก มันเบิดแล้ว มีแต่ยามหนาวจะเข้ามา มื้อเช้านี่ได้กบหลายโตเติบ มัดข้าว
เจ็ดโต
เจ็ดโตพุ้น ป้าดโต มีโตใหญ่
เที่ยวที่ 3
เที่ยวที่ 3 พ่อน้องมอสว่า เอ้า คานั่นน่ะ เอาไปบ่ไปแล้วบัดนี้ <laughs> โย่ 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 ดัน ดัน แซบ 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 ออกมาแซบ คาแล้ว ดึงกับหลัง เกิดเหตุบ่คาดคิด ป้าลุงเอ้ย ข้าวหนักโพด ดินมันอยากล่ม
ไป มาโยกซอยกัน โยก โยกไปเลย ไป
โอ้ย มันล่มแม่ ดินมันอ่อน เอ้า ไปคาหม่องไหนล่ะ <laughs> มาคาหม่องนี้แล้ว คาสองหม่องสามหม่องเล่นติดเลย
ลื่นบ่
บ่ ดินมันล่ม ดินมันอ่อน
ถอย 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 ถอย
ดึงกับหลัง
ถอยบ่ ดีๆ ถอย ถอย ถอย
ป้าโธ่ คาคักอีหลีป้าลุง มันหนักโพดข้าว <coughs> นาน้องเติ้นนี่ บ่าวดาวขับรถ ป้าโธ่ ป้าลุงเอ้ย ออกมาเด้อบี้ บี้ บี้ ออกมาบี้
หักไปเลยนะ หักมาพี่เลย ไปบอก
อุ้ยลมเป็นลม <laughs> ลมเป็นลม
มาเด้อกินกันเด้อดักคน
ว้าตัว
อีแม่บ่ได้
ว้าตัว มันลายโพดไม่ใส่เขาลายโพดบนลมตั้งที่มันล่มแน่เนาะ หมุนไปเลย
ตีมันลง ตรงนั้น น้ำมันบ่ทันได้แห้งค่ะ
เออ
คนน่ะก็ซาตกในนี่
อ่า
นี่พอดีมันเหนียว
เออ ตุ่มซองหมองซ้าหมองเลยไปลงไงเอาไปค่ายหมองนี้ได้ไหมผู้
อ้าวปลาข้าวอีกแล้ว
ว้าวหุยละ
โอ้ยเนาะ
มันแบบว่าใส่ลายโพดไปจ้ะ
ว่าเอาให้มันหล่น
โอ้ยลุงไงสู้ชีวิตขนาดเลย
โอ้ยข้าวหมองพอดี
สามหม่อง
คือบ่ตรงเลยไปออก
เอามองที่สี่แม่มองอันมองที่สี่แล้ว
ถอยถอยถอย
พูด
เออวนวน ออกข้างหัววนถอย เออ ถอยถอยลงวน
ตัว วอยๆเลยพอน้ำมัดจนบอกวอยๆเลย โอ้ยโคตรลมเนาะ เออ
สี่หมอง
สี่หม่องพอดี
สี่หมองค่ะ
เออ โอ้น้าน้องเติ้ลนี่ก็ดอเนาะ
แม่น
คันที่สองใหม่แล้วลงไงคันเมื่อกี้ขึ้นไปนี่จน ชิงรถ จนจะปีนมาลงไงเมื่อกี้นี่ก็ได้
ทีหลังมันซะก่อน
ตัวนี้คันที่สอง คันแรกจนตีนรถเบิ่มกระเทิง
ข้าวเด้อข้าวเด้อ ใจเย็นใจเย็น
เลี้ยงมันถิ่มมาใส่อันนี้เลี้ยงบ่ได้
ใจเย็น
ต้องกินคือหัวนี่เข้าขึ้นมาน่ะ มันเหยียบลง
ได้จนหัวไหล
เออ อันนี้แล้ว
เป็นหอบผลขาวแล้วหอบ ตรงมารู้ ตรงมารู้
ตกไม้ตากเขา โอ้แสบหน่อยก็ดื้อขนาดลุงไง
สบายดีสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายแล้วนั่ง โอ้ยจะไปว่าสบายเด้อ ตามแล้ว โอ้ย ไว้แล้วไว้เด้อให้กันเด้อไว้เด้อ
ถ้ารุ่นกันให้ขั้นนี้มันจะบลมคือกันบ่
ยังบ่ทันบอกพี่น้องเลย
เออเอาออกนอกมันเลย
ดินมันบวมมันเลยอะไรนะมันเลยจากบื้นเลยเบิ้ลเด้อเบิ้ลเด้อดับได้ฮะ
ห้วยห้วยห้วย
ขี่รถไถมันมาอย่าง นี่อะไรเด้อ ที่ได้เท่าไรเพิ่นว่า
ใจเย็นใจเย็น
แล้วหรือแหล่ได้50กระสอบพี่น้องเอ้ย
หนึ่งสองสาม
ปุ๊บปั๊บ โอ้ที่ได้เท่าไร เอาคือว่างามอยู่แต่ว่า ยังบ่ฮู้ผลเลยนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแกมา มัดแล้วก็
สบายแล้วผู้ได้มองงัวผูกงัว
โอ้ยบ่ไปครับ
เนาะ
บ่ไปแล้วบ่สิค่ายแล้วป้าลุงเอ้ย ป้าตัว อันมันหมุนบ่น่ะ
เอาให้ข้างไหนตั้งก้อน
เขาบอกออกโตบ่แห้งก็บ่ไปไร ต้องเร่งแห้งๆโอ้มาเลยคุณเอาคันน่ะก็ได้จวด
ค่าน้ำมันแล้ว
มาแล้วบ่
ค่าน้ำมันแล้ว
โอ้เดือนรวมขนาดเลยพอน้องเต้นครับ พอ ดาว
ไม่พอนะลุงไม่พอนะ ลุงไม่พอไม่เต็มรถเลย
<laughs> ลุงไม่พอไปเต็มรถเลยไปซะ
เอาไว้ไม่พอนะลุง ลุงไม่เต็มรถเลย
<laughs> ยังบ่เต็มบ่
เป็นได้ไปนี่ค่ะ พ่อ สุดท้ายค่ะ โอ้ย ไปแห้งแล้วเลยตอนนี้ ไปไล่เลย
เดี๋ยวเฮานี่น้องมอสจะขอลาไปคลิปแล้วป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอสแหน่เด้อป้าลุงพบกันคลิปหน้าป้าลุง
บ่พ่อหรือบ่ลูกี
สบายด
ไม่พอนะ
ลุงเพ้นเจ้าไม่พอนะลุง
โอ้ยสองคันป้าลุงเอ้ย
วางก่อนวางก่อนเอาวางแค่นี้ก่อนเขาบ่ต้อง